ขายพร้อมป้ายสวยนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ แห้งมากนะครับ เครื่องสวย คานหน้าสติ๊กเกอร์อยู่ครับและ ตัวเลขอยู่นะครับ เบ้าโช้คเม็ดอาร์ค สองข้างนะครับ เครื่องแห้งนะครับ ลิ้นเลียได้เลยนะครับ ฝากระโปรงมีคำว่า toyota อยู่ครับ ก็มาพบกับช่อง BigChorn รถบ้านกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะฮะผมมีรถยอดนิยมสุดคลาสสิกมานำเสนอนะครับ เป็น TOYOTA COROLLA นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว Corona ล้อเล่น CORONA นะครับ ถูกแล้วนะครับ เป็นเครื่อง1,600นะครับ เกียร์ MT นะครับ คันนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือป้ายทะเบียนสวยนะครับ รายละเอียด และสภาพภายนอกจะเป็นยังไง เดี๋ยวผม จะพาไปดูตามมาดูเลยครับ วันนี้ผมจะพาดูรอบๆนอกนะครับ เราจะเริ่มจากบั้นท้ายกันก่อนนะครับ ทะเบียนดชดางองู5565นะครับ แล้วเรามันจะมาจบที่ตรงนี้ สีสัน ก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ ฝากระโปรงก็ปิดสนิทนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเอาไว้เตรียม standby ในการจะถ่ายห้องเครื่องนะครับ บางคนอย่า ลูกค้าอย่าเพิ่งตกใจ ฮะ สีสันก็ยังมีความเงางามอยู่นะครับ แต่ต้องบอกว่ามีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ ตอนนี้ รถมีประกันนะครับ2นะครับ แล้วก็ ภาษียังไม่ขาดนะครับ ริ้วรอยก็มีนะครับบางทีวิดีโอเนี่ยก็อาจจะ มองไม่เห็นบ้างนะครับ แต่ว่าเชื่อเลยว่าวิดีโอเนี่ยมันรีวิวดีกว่าภาพนิ่งแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องกันเอาเปิดห้องเครื่องขึ้นมานะครับ ก็หน้าตาก็จะแบบนี้นะฮะ ใสสะอาด นะครับ เดิมนะฮะเดี๋ยวผมจะไล่ดูเหมือนเดิมนะครับ ตามสเต็ปผมก็จะไล่ดูจากตะเข็บข้างซ้ายแล้ววนไปข้างขวานะครับ บางทีด้วยแสงและมุมแสงนะครับ และเงานะฮะ อาจจะทำให้เห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งภาพนิ่งไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับ ถ้าเกิดอยากดูอยากเห็นก็กด stop แล้วก็ แคปภาพแล้วก็ซูมเอาได้นะครับ ตรงนี้ ซอก เหมือนเดิมครับรายละเอียดของ Toyota นะครับ ไปซื้อรถ Toyota แต่ครั้งเนี่ยให้สังเกตคันหน้านะครับเขาจะมีตัวเลข บอกเป็นโค้ดเอาไว้นะครับ แล้วก็ จะมีสติ๊กเกอร์แบบนี้นะฮะแอร์แล้วก็ห้ามถอดวาล์วน้ำต่างๆนะครับ นี่นะฮะก็จะดูเม็ดอาร์คนะครับ ตรงนี้ต้องอยู่นะครับ สำคัญนะครับสำหรับดูคันหน้า ฮะสำหรับเครื่องยนต์ 4A ตัวนี้นะครับ ติดแก๊ส LPG นะครับ ระบบดูด สามารถใช้ได้ทั้งสองระบบนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ไปเราเปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับ อันนี้พอดีรถใช้งานอยู่นะครับก็เลยยังไม่ได้ออก <laughs> เอาละ อย่าไปสนใจมันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูซอกซ้ายกันก่อนนะครับ นี่นะครับผมจะไล่ขึ้นไป นะครับ เดิมมากนะฮะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับเต็มที่ก็จะมี เฉียวเจอมอไซค์เจอเด็กปั่นจักรยานถักซ้ายถักขวานิดหน่อยฮะแฮนด์มันโดน อะไรแบบนี้นะครับแต่รถชนหนักไม่มีครับมาดูได้เลยฮะพาช่างมาดูได้เลยครับแล้วก็เครื่องยนต์สมบูรณ์ติดเดินเรียบมากทั้งสองระบบนะครับ บอกได้เลยครับว่าคันนี้ น่าใช้นะครับออกต่างจังหวัดกำลังดีมากนะครับ เอาล่ะด้านท้ายก็ประมาณนี้นะฮะตัวนี้เป็นถังแก๊สนะครับ เป็นถังมัลติวาลนะฮะ ถ้ามาดูแล้วไม่ชอบเนี่ยผมถอดออกให้ได้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะแจ้งโอนแจ้งยกเลิกให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวจะบอกราคาเดี๋ยวพาดูภายในก่อนแล้วค่อยบอกแล้วกัน ตูเข้ามานะครับตัวนี้นะฮะจะให้ดูว่าเป็น กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับเป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับแล้วก็มีล็อกกระจกแล้วก็ปรับมองข้างไฟฟ้านะครับฟิล์มก็เพิ่งติดมานะครับเป็นของดีการ์ดนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นแหละ เอาละ เบาะตรงนี้ก็มีปีกตรงนี้ขาดนิดนึงนะฮะ ถ้าเปลี่ยนก็หลักร้อยนะครับปีก ประมาณ 200-300 ครับแล้วแต่ร้าน เลขไมล์นะครับ 349,028 กิโลเมตรนะครับ วิทยุเป็น Kenwood นะครับเล่นได้ USB นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับสามารถโทรออกได้นะครับ ช่องแอร์ต่างๆนะครับ ก็ไม่ล้มนะครับสามารถปรับได้หมดนะฮะ โอเคบังแดดใช้ได้นะครับบังแดดก็ยังใช้ได้ มีตรงนี้ฮะที่จะ หลวมบ้างนิดนึงแต่ก็ไม่มีผลต่อการขับขี่นะครับแล้วก็ไม่หลวมด้วยนะฮะ เอาล่ะเราจะให้ดูภายในด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งกันดีกว่าตรงนี้ก็มีเก๊ะเก็บของ ตรงนี้ก็มีช่องเก็บเหรียญ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับ แก๊สนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะไปนั่งด้านท้ายกันตรงนี้จะให้ดู ก่อน เกียร์ธรรมดานะครับแน่นแน่นฮะไม่มีโยกไม่มีแบบหลวมคอนนะครับ ไปนั่งด้านท้ายกัน เมื่อเราเปิดด้านท้ายเข้ามานะครับก็ กว้างขวางดีนะครับเป็นตัวนี้นะฮะโตไปเนี่ย สำหรับรุ่นนี้เนี่ยโตไปก็น่าจะเป็น Toyota Altis นะครับ ก็คือจะเป็นรุ่น Altis รุ่นแรกๆนะครับ Corona ถ้าเป็นตัว Soluna นะครับ โตไปก็จะเป็น Vios นะฮะนี่เบาะแบบนี้นะครับเข้ามาแล้วก็นั่งสบายครับโอ้โหกว้างขวางพื้นที่เหลือเยอะมากเลยอ่ะ โหเยอะจริงๆคันนี้นี่เดินทางไกลนี่ก็นั่งสบายนะครับเพราะว่าคันนี้บอกเลยครับว่าขับไปที่เชียงรายมาแล้วนะฮะพอดีผมไปวิ่งมาราธอน ประหยัดมาก นี่ฮะเบาะเบิกก็ยังดูดีนะครับสภาพดีตรงนี้ก็จะมี รอยฉีกนิดๆหน่อยๆฮะตามการใช้งานก็คือช่วงปีกอีกแล้วนะครับ ปีกตรงนี้ผมจะแจ้งก่อนนะครับว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนนะฮะ หรือใช้ไปก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยเปลี่ยนฮะ เวลาเปลี่ยนเนี่ยมันแค่ 200-300 บาทเท่านั้นเองนะครับหรือใครไม่มีที่เปลี่ยนผมแนะนำให้ได้นะครับ ไฟ ติดใช้งานได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เบลก็ ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ ตามความสูงความเตี้ยของแต่ละคนนะครับกระจกไฟฟ้าใช้ทุกบาน อ่ะลำโพงคู่หลัง2ตัว โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปราคากันด้านนอกนะครับไปร้อนละไงบ้างครับสำหรับการรีวิวรถสีเขียว CORONA ในครั้งนี้นะครับก็ถ้าใครชอบนะครับคันนี้ขอตั้งราคาไว้ที่ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาทนะครับย้ำเลยนะฮะก็ถ้ามาจาก BigChorn นะครับผมต่อรอง และคุยกันได้อีกนิดหน่อยนะฮะสำหรับคนอื่นเนี่ยผมจะตั้งที่ 75,000 บาทนะครับตามเว็บตามเฟซบุ๊กตามกลุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็ ย้ำเลยว่าราคานี้เนี่ยได้ทะเบียนสวยไปนะครับ ถ้าตั้งขายจริงๆนะเอาไม่รีบไม่ร้อนก็ประมาณ10,000 15,000นะครับแต่รีบร้อนก็ 5,000 มีคนรับซื้อแน่นอน คุ้มอย่างนี้ไม่รีบได้ไง ขายแค่ 69,000 บาทนะครับย้ำนะฮะ สนใจโทร 0854418189 นะครับ อีกครั้งนะครับ 0854418189 นะครับก็รถก็ต้องบอกก่อนว่าขายตามสภาพนะครับสีสันมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับแล้วก็ ตามสภาพนะฮะช่วงลงช่วงล่างก็มีนิดหน่อยนะฮะราคานี้สภาพนี้ได้ป้ายทะเบียนสวยขนาดนี้ภาษีไม่ขาดมีประกัน หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับและบอดี้สวยขนาดนี้ ฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปมาใหม่คลิปรถมาใหม่นะครับ นะฮะคันนี้สวยจริงนี่ผมพูดไปเนี่ยผมยังมองละสายตาจากมันไม่ได้เลยนะฮะ สวยจริงๆแต่ขายก็เสียดาย